บอสบอยเคลียร์ข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยกันนะคะ เกี่ยวกับน้องเพชรน้องพลอยที่ FC แฟนคลับบางคนเนี่ยไปเจอบางช่วงบางตอนที่น้องเพชรน้องพลอยเล่นโทรศัพท์อยู่ เอ๊ะ เกิดการตั้งคำถามขึ้นว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยให้เด็กๆเล่นแต่โทรศัพท์ไหม แล้วแบบนี้มันไม่ดีต่อเด็กนะอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนคะทางด้านบอสบอยศิริชัยเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วว่าให้เด็กดูโทรศัพท์จริงไหมให้ลูกๆดูจริงไหมแล้วให้ดูเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันค่ะ
แม่หนึ่งไม่เจอ
เอา ใครอ่ะใครอ่ะ
เฟีย
ใคร
เด็กตาทีพ่อ
เอา
ไป
ครับเดี๋ยวพ่อพาไปใครโดนตีใครโดนยายแตนตี
ที่
เจ็ด ใครโดนยายแตนตี
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ใครชื่อพลอยยกมือขึ้น
พ่อ
ใครชื่อพลอยยกมือขึ้น ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น อะไรจะถอดเอาเหรอ
กับนะพ่อกับแม่แม่กับเราไปจะติดใจ พอไปจะตีให้
ใครกอดแม่ พ่อกอดแม่แม่กอดพ่อ
พ่อกับแม่เหรออยู่ไปกับพ่อ
ครับ พ่อกอดแม่ แม่กอดพ่อ
พ่อจ๋า
จ๋า หอมหน่อย
กดแม่แม่
หอมพ่อหน่อย
กดแม่แม่
จุ๊บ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 ก่อน
กดแม่แม่ เออแม่แม่เลย
เอาเว้ย มาเอียงแก้มมาสิ เอียงแก้มมา
กดแม่แม่เลยแม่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 อยู่แบบแม่นะ
หนูอยากไปโรงเรียนหรือยังลูก
กดแม่แม่
อยากไปโรงเรียนไหม
พ่อยิ้ม
อยากไปหาคุณครูไหม
บทอายแม่ ไม่อยู่บทไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ย
หล่อไหม
จะแม่ทำไมเนี่ยเริ่ม ปิดเอ้ย
เอ้ย ไปโรงเรียนไหม เดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปดูโรงเรียนนะ โอเคไหม ไปโรงเรียนหนูกลางวันหนูก็จะได้มีเพื่อนๆ
เอ้ย เนี่ย นี่พ่อ ไม่ใช่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาต
พอเนี่ย
เรียนคุณย่าคุณยายของน้องเพชรน้องพลอยออนไลน์นะครับ หลายคนแบบเห็นคลิปสั้นๆเวลาน้องเพชรน้องพลอยเล่นโทรศัพท์
เนี่ยพ่อเอง
คือจริงๆแล้วก็มีให้เล่นบ้างแต่ก็จะให้ดูแบบเหมือนกับ
พี่เองแม่เองพ่อเอง
เป็นการฝึก ทักษะ ไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับ
พ่อจ๋าไปอย่าไปจ้า
พ่อจ๋าขยับไปจ้ะ ลูกไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับแต่ก็จะมีแบบตอนเช้าก็เปิดรายการที่สร้างสรรค์รายการที่พัฒนาทักษะเด็กพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พัฒนาการของเด็กในการเรียนรู้ที่จะพูดจริงๆน้องเพชรน้องพลอยที่เขาพูดได้เนี่ยคือเขา ดูรายการเด็กนะครับมันก็จะมีรายการที่สร้างสรรค์ เสริมสร้าง พัฒนาการของเด็กนะครับส่วน เอาโทรศัพท์ให้เล่นแค่บางช่วงนิดๆแต่ว่าด้วยอาจจะด้วยความเป็นห่วงของ พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนะครับบอกว่าแบบกลัวน้องเพชรน้องพลอยติดโทรศัพท์ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าผมห้ามอยู่ คุณยายยายแม่แตนท่านเป็นคนดูแลนะครับบางทีคือมันก็หลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือลูกสองคน บางครั้งถ้ามีแบบอะไรจำเป็นด่วนก็เอาโทรศัพท์ เอาให้หล่อให้หลานอยู่เพื่อที่สิได้เฮ็ดภารกิจด่วนๆนะครับบางอย่างที่มันจำเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีแม่บ้านแล้วก็เราก็ไม่ได้รับแม่บ้านนะครับก็จะมีแม่บ้านของพี่สาวของเพื่อนบ้านนี่ครับก็มารับจ็อบสัปดาห์ละ2 วัน มารับจ็อบพิเศษทำพาร์ทไทม์สัปดาห์ละ2 วันแล้วก็อะไรลูกอะไรคะ ไปไหนไปไหน
เอาถุงมือไป
ไปเอาถุงมืออยู่ไหนอ่ะ
ดูเนี่ย
คือมีแม่ตอนนี้คือที่บ้านใหญ่เนี่ยครับที่ขอนแก่นเนี่ย อะไรลูกเราไม่ได้มีแม่บ้านเพราะว่าคือตอนนี้น้องเพชรน้องพลอยก็โตแล้ว นะครับ อะไรเอาอะไรลูก เอาถุงมือ เอาทิ้งขยะ ขยะอยู่ข้างนอกก็มีมาอย่าไปจับเป็นสกปรก มา เดี๋ยวอีก20 นาทีพ่อพาขึ้นรถเลยนะหนูเตรียมตัวนะลูกนะ
ไปกันนะ
ไปสนามบินนะมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าใครจะไปนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ใครจะไปนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน อึ๊บ เอาน้องเพชรเป็นอะไร
มือไม่วิ่งไปแล้ว
น้องเพชรวิ่งไปแล้ว คือ ตอนนี้คือแม่แตนดูแลน้องเพชรน้องพลอยคนเดียวเราไม่มีแม่บ้าน แล้วเราก็ไม่ได้รับแม่บ้านเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากส่วนมากแอนก็จะไปอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็จะมีแค่ผมอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็สารคามช่วงนี้ก็จะอยู่สารคามเป็นหลักนะครับลูกก็จะอยู่ขอนแก่น แม่ก็ดูแลได้อยู่นะครับแล้วก็มีพี่แอลนะครับมาทำงานบ้านสัปดาห์ละ2 ครั้งหรือช่วงไหนที่แอนบอยอยู่มีแขกอะไรประมาณนี้พี่แอลก็จะอยู่ตลอด นะครับเพื่อที่จะ support มันเป็นคลิปสั้นๆที่ลงไปที่เห็นเหมือนยายเอาโทรศัพท์ให้หลานเล่นมันก็คือเป็นคลิปสั้นๆแค่นั้นครับ เวลาที่ลูก20 นาทีต่อวันที่ลูกจะหยิบโทรศัพท์แต่ว่าตอนเช้าผมให้ยายเปิดโทรศัพท์เปิดทีวีให้ดูก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาเด็กนะครับการส่งเสริมพัฒนาเด็กการเรียนรู้การพูดการสนทนาการคุยถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ลำพังแต่ ยายพาหลานพูดหรือผมพ่อแม่พาลูกพูดเนี่ย เขาไม่เข้าใจเท่ากับการสื่อสารในทีวีเวลาปฏิสัมพันธ์กับในตัวละครที่เป็นการ์ตูนเด็กอะไรประมาณนี้ครับรายการเด็ก ก็เปิดให้ดูอยู่นะฮะบางคนจะบอกว่า เด็กติดทีวีติดโทรศัพท์แล้วสมาธิสั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะฮะเราก็มีเวลาที่เราจัดสรรอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วผู้หญิง
โอเคไหมลูก
โอเค
โอเค ถ้าช็อตแบบนี้ผมก็อยากให้พี่ๆที่เป็น creator ตัดลงไปอยู่นะ ฮะไม่ใช่ตัดแต่ช็อตที่มันจะเกิดดราม่าช็อตที่มันจะ save พวกเราก็อยากให้ตัดลงไปอยู่นะครับช็อตที่ผมมาชี้แจงมาอธิบายครับ นี่ฮะเขาก็อยู่ของเขาสิก็ไม่ได้ติดโทรศัพท์ เวลาที่เขาแบบบางทีที่ต้องการด่วน นะฮะต้องการแบบมีธุระด่วนที่ยายจะต้อง ได้ทำอย่างอื่นอะไรประมาณเนี้ย
ไปยี่ดูสัก
น้องเพชรน้องพลอยก็ขอพ่อจ๋ายายจ๋าขอเล่นโทรศัพท์หน่อยก็จะเปิดรายการคือเราจะล็อกไว้เลยว่าจะต้องเป็นแบบคือเลื่อนไปเจอก็จะเป็นรายการที่แบบเกี่ยวกับการถามผม
ตอนนั้นเป็นที่จนแต่ครั้งก่อน
ครับ
แต่ตั้งแต่ก่อน
ดีค่ะปกติเรื่องการให้เด็กดูแต่อยู่ในความดูแลของเราค่ะใช่ครับผมอยู่ในความดูแลของเราอยู่ก็มีโปรแกรมอยู่เพราะว่า
แบกครั้งด้วย
ลูกเนี่ยก็มีคุณหมอประจำที่ดูแลนะครับ คุณหมอประจำที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ท่านก็วางแผนเกี่ยวกับแม้กระทั่งการ
เอาบท
ออกกำลังกายการโภชนาการหรือการดูรายการดูทีวีอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่าพวกเฮาเลี้ยงลูกแบบ
ตาก่อนตา
ปล่อยปละละเลยเด้พี่น้อง มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราทุกอย่างอยู่ในการดูแลของเราอยู่นะครับ
แล้ว
เข้าใจครับพ่อบอยขอบคุณมากๆครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพูดถึงนะฮะแล้วก็วิธีการเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกของแต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่บางทีคลิปสั้นๆน่ะที่ทุกคนได้เห็นเวลาที่เรา โพสต์ออกไปหรือเวลาโดนตัดต่อไปอ่ะ บางทีเราอย่าประเมินว่ามันคือทั้งหมดของชีวิตประจำวันนะ ใช่ไหมครับเขาอย่าประเมิน